มีด้วยหรอกำไรจากการทำประกันโรคร้ายแรง ดูคลิปนี้ให้จบ และมีคำตอบค่ะ ภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลงขึ้นทุกวัน อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือการที่คนเป็นโควิดมาก่อน ทำให้โรคร้ายแรงสมัยนี้ เช่น มะเร็ง โรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง เป็นง่ายขึ้น และสถิติเพิ่มขึ้นในคนที่อายุน้อยลง ถ้าป่วยขึ้นมา ค่ารักษาก็พุ่งขึ้นเป็นหลักแสนหลักล้าน มี สาม เหตุผลที่คนฉลาดเลือกในการวางแผน หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่สูง ถ้าไม่มีเงินประกันมา support อาจจะต้องดึงเงินกู้เงินเก็บหรือขายทรัพย์สิน ข้อ สอง โรคร้ายแรง เจอเร็ว รักษาได้เร็ว อย่างเช่น มะเร็ง ลดอาการลุกลาม แล้วก็แพร่กระจายไปได้มาก ข้อ สาม ไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวระหว่างรักษาตัว ขอรีวิวแผนที่ทำให้กับลูกค้า ครบจบในเล่มเดียว AIA CiProCare คุ้มครองชีวิตและโรคร้ายแรงตลอดชีพ จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปี หยุดจ่าย แล้วคุ้มครองยาวๆไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ลูกค้าอายุ สิบแปด ปี จ่ายเบี้ย สี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อปี คุ้มครองชีวิตและโรคร้ายแรง หนึ่งล้านบาท ทุพพลภาพ เจ็ด ล้านบาท โรคร้ายแรงมี หก กลุ่มโรค จ่ายทันที กลุ่มโรคละ หนึ่ง ล้านบาท ส่วนผลประโยชน์มีทั้งคุ้มครอง ครอบคลุม และคุ้มค่า รายละเอียดอธิบายไว้เมื่อคลิปที่แล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะมาดูผลประโยชน์กรมธรรม์ภายในเล่มกัน มาดูกัน สี่ จุดนะคะ คือปีกรมธรรม์ เบี้ยประกันต่อปีสะสม ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิต และมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์หมายถึงกรณีที่เราต้องการหยุดสัญญา แล้วนำกรมธรรม์เล่มนี้ไปขายคืนกับ AIA เราจะได้เงินมาจำนวนเงินเท่านี้ เรามาเทียบกัน สาม กรณีนะคะ กรณีแรกคือไม่เป็นโรคร้ายแรงใดๆเลย จนครบสัญญา กรณีที่สอง คือกรณีเสียชีวิต และกรณีที่สาม คือกรณีที่เป็นโรคร้ายแรง กรณีแรกเบี้ยไม่จ่ายทิ้ง จะเห็นว่ามีมูลค่ากรมธรรม์ทุกสิ้นปี เมื่อทำไปได้ สิบ ปี น้องอายุ ยี่สิบแปด มีมูลค่ากรมธรรม์ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท จ่ายครบในปีที่ ยี่สิบ กรมธรรม์นี้ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หลังจากนั้นหยุดจ่ายยังมีความคุ้มครอง และมูลค่ากรมธรรม์ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อายุ สี่สิบแปด มูลค่ากรมธรรม์ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพัน บาท อายุ ห้าสิบแปด มูลค่า หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และอายุ หกสิบแปด มูลค่า หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หมายถึงว่าน้องต้องการหยุดสัญญานำเงินมาใช้ในตอนเกษียณได้เลย กรณีเสียชีวิตรับทันที หนึ่งล้านบาท แต่ถ้าถือกรมธรรม์เป็นระยะเวลานาน อย่างเช่น ตอนอายุ สี่สิบแปด ผลประโยชน์ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพัน บาท อายุ ห้าสิบแปด ผลประโยชน์ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนอายุ หกสิบแปด ผลประโยชน์ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมากรณีโชคร้ายเป็นโรคร้ายแรง สมมุติ ยี่สิบแปด จ่ายเบี้ยที่ สี่แสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ลูกค้าหยุดจ่ายเบี้ยได้เลย บริษัท AIA จะเป็นคนนำส่งเบี้ยต่อไปจนจบสัญญาให้ โดยมูลค่ากรมธรรม์และผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตยังเป็นไปตามตารางเหมือนเดิมทุกอย่าง แถมมีความคุ้มครองกลุ่มโรคที่เหลือตามสัญญา การวางแผนแบบ CiProCare ไม่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ก็มีความอุ่นใจ คุ้มค่า และคุ้มครอง เรื่องประกันวางใจ พี่อ้อยใจดูแลค่ะ